บ่ได้กินเผ็ดหวานแต่น้องมักเลย
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับ
บอกก็บอกบักแห้งหนึ่งได้ยินผู้ใดก็อยาก
บ่าวผู้ไทยคือเก่าครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูหมกฮวกครับแซ่บแซ่บยั่วยั่วกันเลยครับ มาเบิ่งเครื่องปรุงกันเลยครับ ครับมาเบิ่งเครื่องปรุงกันเลยครับ มีพริกครับ มีผักครับ ผักมะบวบ ผักอีตู่ครับ ต้นหอมตะไคร้ข่าใบมะกรูดครับ แล้วอันนี้ครับคือขาดบ่ได้ครับ ฮวกครับฮวกครับอันนี้ มีฮวกครับ มีกุ้งครับ มีกุ้งครับ แล้วก็มีรสดีครับ ผงชูรสครับ ครับนี่แล้วก็มีปลาร้านำครับ ครับก็มาทำการหมกฮวกกันเลยครับ มาเบิ่งขั้นตอนการปรุงกันเลยครับ ใส่หมักพริกครับ ใส่กระเทียมครับตำครับ
ก็กินอะไรล่ะลูกไม่ใช่ คนเขาไหม
หลังจากตำหมักพริกเสร็จครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปเลยครับ หม้อครับ ในหม้อมีตะไคร้ใบมะกรูดข่า แล้วก็รากผักชีต้นหอมครับอยู่นี่
เดี๋ยวคนสมัคร
ครับ
มาหันเกาถ่ายไปละเทียมันมันก็ถ่ายอีกเด้อบาด
อันนี้ก็พริกกระเทียมครับ รากผักชีตำครับ หั่นหั่นผักให้หมดครับ ให้หมดแล้วก็เอา
นี่ยัง โอดๆนี่แน่
มีฮอด มีผักมะบวบ มีผักอีตู่ครับ
เฮาเงือดไหลเฮา
เอาผักอันนี้มาใส่หม้อนี่ครับ เราก็เอากุ้งมาใส่หม้อนี่ครับ
อ้าว คนนี้
เราก็เอาฮวกตัวนี้ครับมาใส่หม้อครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเห็นใส่หัวมัน
เอาพริกนี่ครับ
ใช่
มาใส่หม้อนี่ครับ
ใส่ไปเลยทั้งตัวนั่น
ครับ เอามาใส่หม้อให้หมดครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอาไปหมกครับ เอาไปหมก ให้น้ำมันแห้งแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับ
ก็ดีแต่ว่า
ใส่พริกครับ ใส่ผงชูรสครับ
ใช่ไหมเนาะ
ใส่นิดนึงครับ
ใส่ดูสิว่า
ใส่รสดีครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ สองช้อนโต๊ะครับ ใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งครับ คนก่อนครับ คนๆให้มันเข้ากันก่อนครับ คนครับ คนให้มันเข้าๆกันครับ ติดแก๊สครับ ติดแก๊สครับ
กูหิวแล้วล่ะก็จะเป็นบอก
ใส่ฮวกครับทีนี้ หม้อเริ่มร้อนจักหน่อยใส่ฮวกครับ เคี่ยเคี่ยเคี่ยให้จมน้ำนิดนึงครับ ครับ เอาผักกบไปครับ เอาผักกบไปครับทีนี้ เอาฝาหม้อปิดครับ รอหม้อเดือดครับ เปิดฝาหม้อครับ ใส่หมักพริก ที่ยังบ่ได้บดครับลงไปครับ ครับ ปิดฝาหม้อครับ เปิดฝาออกมาครับ อายทนทนทนอยู่ครับ ครับ ตอนนี้ผักก็เริ่มสุกแล้วครับ สุกแล้วครับผักซิมเลยครับ
มาถ่าย
เป็นจั่งใดครับรสชาติ ขาดหยัง อ๋อ จางครับ จาง เติมปลาร้าอีกนิดนึงครับ ครับ เติมปลาร้าครับ ชิมอีกรอบนึงครับ เป็นไดครับรสชาติ แซ่บแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ตอนนี้หม้อเดือด แซ่บอร่อยแล้วครับ พร้อมตักใส่ถ้วยใส่จานครับ ครับ หลังจากฮวกสุกครับ หน้าตาหมกฮวกก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ครับ ไปกินกันเลยครับ ครับ หน้าตาหมกฮวกครับเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ในหม้อหลายบ่ในหม้อ ขอเบิ่งในหม้อแหน่ โอ้ย ครับหมกฮวก อันนี้หมกฮวกในหม้อครับ อันนี้หมกฮวกถ้วยครับ ครับ ก็มาเบิ่งกันเลยครับ หมกฮวกครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง อืม อันนี้ก็หมกฮวกครับ ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ จั่งใดบ่าวภูไทก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวภูไทเด้อ สวัสดีครับ